สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แตงกวาค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่อ้ำค่ะ
พวกเราสองคนนะคะอยู่สาขา
สาธารณสุขศาสตร์และการส่งเสริมสุขภาพรุ่นที่หนึ่งค่ะ
สาธารณสุขศาสตร์และการส่งเสริมสุขภาพรุ่นที่หนึ่งค่ะ วันนี้นะคะพี่สองคนนะคะจะมารีวิวอ่ารีวิวอะไรรีวิวประสบการณ์ภายในห้องเรียนกับนอกห้องเรียนนะคะว่ามันเป็นยังไงบ้าง
รีวิว
ประสบการณ์ภายนอกห้องเรียนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ค่ะสำหรับประสบการณ์นอกห้องเรียนของพี่นะคะ ก็จะมีแบบว่าได้ไปลงพื้นที่จริงๆเลย ทั้งในโรงเรียน ชุมชน แล้วก็โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ได้ให้ความรู้นะคะ น้องๆ แล้วก็คนในชุมชนด้วย
อืม
แล้วอย่างในห้องเรียนล่ะคะพี่แตงพี่แตงได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างคะ
แอบบอกกันเลยนะคะว่าไม่ได้น่าเบื่อเลยค่ะไม่มีคำว่าน่าเบื่อเลยค่ะเพราะเรานะคะมีห้องแลบเฉพาะค่ะแล้วก็ที่สำคัญค่ะอาจารย์ของเราเนี่ยก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเฉพาะอีกด้วยที่เราเลี้ยงเชื้อกันเป็นเดือนๆไงคะพี่อ้ำ
ที่เราแบบว่าเอาเชื้อมาเลี้ยงแล้วก็แบบดูกันว่าเก็บผลว่าเออเชื้อเราเป็นยังไงแบบโอ้โหสนุกมากเลยค่ะ
ไม่ได้เห็นเป็นแค่รูปภาพนะคะเราเห็นของจริงกันอีกด้วยแล้วก็อีกในห้องเรียนนะคะก็อยากจะบอกเลยนะคะว่าไม่ได้มีแค่เลคเชอร์ค่ะ
ใช่ถ้าแบบเราเรียนเลคเชอร์ก็โอ้โหน่าเบื่อเกินไปเนาะพี่มันแบบ
ใช่มันรู้สึกแบบเฮ้ยเราเรียนอะไรแต่ว่าเราเรียนกันแบบ
น่าเบื่อ
active learning เลยค่ะ
สนุกแบบ
active learning อ่า
การเรียน Active นี่แบบว่าไม่น่าเบื่อเลยปกติเวลาเราเรียนกันทั่วไปใช่ไหมคะก็แบบจดจดตามสไลด์แบบโอ้โหบางทีก็เรียนเรียนแล้วก็ง่วงเนาะแต่นี่ค่ะมีเรียนแบบ Active Learning คือแบบว่าสนุกมากมีกิจกรรมให้ทำร่วมกันตลอดเลย
ใช่ค่ะเราไม่ได้เรียนอยู่กับที่ค่ะเราแบบว่าเหมือนแบบว่าเรียนดีกิจกรรมก็เด่นด้วยแล้วก็สาขาของเราแอบบอกเลยนะคะว่า คนอะมาสมัครถึงสองปีซ้อนกันเลยทีเดียวแบบอันดับหนึ่ง
เอาง่ายๆคือแบบกลุ่มไลน์แตกเอางี้ดีกว่ามัน
ใช่
มันมันฮอตมันฮิตมากทุกคน
มันดีมาก
ไลน์คือแบบเด้งแบบกลุ่มไลน์แตกมัน
บอกทุกอย่างยันทำ
สุดยอด
portfolio การเดินทางแล้วก็หอพักเลยทีเดียวว่ามีพวกพี่ๆอะดูแลกันเยอะมาก
มีพวกพี่นะคะแบบพวกพี่ๆแล้วก็อาจารย์เนี่ยมาคอยแนะนำด้วยว่าต้องแบบทำยังไง
เตรียมตัวยังไงค่ะเอฟังขนาดนี้สนใจใช่ไหมล่ะคะ
ถ้าสนใจเนาะอย่าลืมนะคะสาขาสาธารณสุขศาสตร์และการส่งเสริมสุขภาพ
สาธารณสุขศาสตร์และการส่งเสริมสุขภาพค่ะ
มาสมัครกันเยอะๆนะคะ
รออยู่นะคะ